ถามลองชาวไวยไหวพริบ จังหวัดอะไรมีสองพยางค์
ระยอง
ละยอง
ระเบิด
ระเบิดอ๋อ ไม่มีระเบิด
อ่างทอง
พิษโลก
เดี๋ยว พิษโลก ทำไมอ่ะมันผ่านได้ไงพิษโลก
ก็ถูกแล้วไง
มันถูกอะไรนะมันพิษณุโลก
มึงจะพูดทำไมให้มันเยอะล่ะคนพิษโลกเขาก็เรียกพิษโลกกันทั้งนั้นแหละ
พิษโลก
นครสวรรค์เขาก็เรียกคอนหวันคอนหวันเลย
และกาฬสินธุ์เขาเรียกไง
กาฬสินธุ์เรียกไง
กาสิน
นี่ และศรีสะเกษเขาเรียกไง
สีเกต
ศรีเกษ
นี่ถ้ากูเมากูฟังเป็นสเก็ตเลยนะ
ไม่ต้อง
สเก็ต เขาพวกกัน
เอาใหม่นับ
หนึ่ง
สองสาม
สี่
ดีมากพร้อม
จ่าพี่คนนี้เขาเดินน่ะ
เฮ้ยจ่าไม่เกี่ยวกับเราครับจ่า
จังหวัดที่มีสามพยางค์
ละนองท่า
ลัน
เพื่อนตั้งสติ
เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
เออเพื่อนตั้งสติเด็กเพื่อนก็รู้ว่าไอ้เฮียนี่เขาโหด สติแต่กูคนเดียวเนี่ย สามพยางค์นะเพื่อน
สามพยางค์ อีกเที่ยวหนึ่งนะ ฉันให้เธออีกเที่ยว
เอาหน้านิดหน่อยนานๆเจอที
สามพยางค์
อะหยุดจ้า
อ่ะ อ่ะหยุด อะไรนะ
เขายังได้เลยทำไมผมจะไม่ได้ครับ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอามาดีๆดิ เดี๋ยวเดี๋ยวตีเลยนะ
นี่มึงเอาสักทีเถอะกูอยากดู
จังหวัดที่มีสามพยางค์คือ
พัทยา
พัท
จ่า จ่าไม่รู้ไง อีกห้าสิบปีข้างหน้าเขาจะตั้งเป็นจังหวัดแล้ว
อ๋อ
พัทยา
กูก็งงมึงเสียเหลือเกิน จ่าขอโทษครับ เพื่อนผมยังลืมลีลาดไม่ได้ครับ
<laughs> จอจอบเต้นลีลาดเหรอ
เขาเคยเป็นไปเป็นนางงามด้วยแถวๆบางแสนครับ
จริงเหรอ
ผมไม่ใช่นางงามครับ แค่นี้ครับ
อ้าวแต่ไวต่อไปสามพยางค์จังหวัดที่มีสามพยางค์เริ่ม
ชลบุรี
แจ้งวัฒนะ โอ้ที่อยุธยามึงปล่อยผ่าน
มันใช่เรื่องมึงไหม
อยากตี สนุกดีเหมือนกันนะ
เอ้า สามพยางค์
ฉะเชิงเทรา
กทม
มันได้เหรอวะ
ผ่านอะไรนะ
ผ่านหรือเปล่าครับเนี่ยกทมเนี่ย
ผ่านจ้ะ
โอ้ยไม่น่าสงสัยหรอกเพราะพัทยา
เอาอย่างนี้ ต่อไป ทุกคนเงียบ
จ่าใจเย็นจ่า